มันไม่ใช่สามารถที่จะเป็นอย่างพี่บอยแล้วจะดีสำหรับทุกคนเสมอไป
เบี้ยวเพราะไปเติมหน้าผากมาไปเติมหน้าผากมา
นะฮะ
มันทาเบี้ยว
อ๋อ อ่ะพี่ปอยทำไมวางระเบิดให้น้องล่ะคะ
เดี๋ยว เออเนาะเดียจะได้ไปจากเราสักทีก็จากเธอ
ว้ายโดนเดียตองมาค่ะ สงครามนางงามมีอยู่จริงใช่ไหม
ซ้อม blocking แล้วค่อยใส่ชุดวอร์มเยเดียใส่เดทมาซ้อม
ซ้อมรับมงก็คือนางก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ มีพี่เลี้ยงในกองหรือเปล่ามีพวก
ว้าย ดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังเวทีการประกวด Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบ นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้โหดแล้วก็ All Stars มาก ๆ ไม่ต่างจากเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องปอเปียด้วยนะคะ เพราะว่าปอเปียจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดี ๆ ต่อไปนะคะ แค่คอนเทนต์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็พร่องเงินไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปงานแถลงข่าว Miss Tiffany Universe นะคะ ขอมาทำผมที่ร้านนี้ก่อนเลย นี่ อ้าว โลโก้มันเคยอยู่ตรงนี้นี่นะ โลโก้ก็คือนี่เลยค่ะ หน้าเจ้าของร้านนี่คือพี่แจ็คฟินิกซ์นะฮะ อยู่ในกระจกนะฮะ คุณผู้ชม พี่แจ็ค vlog อันนี้หนูจะพาคนดูไปดู Miss Tiffany Universe
อ๋อ มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส
ก็คือ All Star ไม่แพ้ Miss Universe Thailand เลย
ถูกต้องค่ะ
พี่แจ็คเคยมีmoment ที่ว่าอยากจะไปประกวด Miss Tiffany ไหมฮะในชีวิตนี้
ในชีวิตนั้นนะคะเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้พี่ สี่สิบสาม แล้วย่าง สี่สิบสี่ แต่ความสูงพี่ไม่ถึง เพราะว่าพี่สูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดไง
สมัยก่อนเขาซีเรียสเรื่องความสูงมากเลยเหรอคะ
สูงนะคะ ต้องดูระหงดูหุ่นนะคะ พี่แจ็คสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงปกติ แต่ถ้าจะให้สวยแล้วขึ้นเวทีสวยต้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆขึ้น แต่พี่ตอนนั้นพี่ก็เป็นนางงามเดินสายระดับหนึ่งเดินสายงานวัดเดิน
เฮ้ย ฟาดกี่รางวัลแล้ว
<laughs> ก็หลายรางวัลตามจังต่างจังหวัดนะคะ มีพี่เลี้ยงนะคะ แต่พี่เลี้ยงให้ฉีดแก้มส้มแก้มส้มพี่ไม่ทำ
อ่า
พี่ก็เลยไม่โดนดันนะคะ
ค่ะ
หน้ามันจะเป็นคนเป็นผู้ชมผู้ชายนิดนึงนะคะแต่เพื่อนที่ว่าเชื่อพี่เลี้ยงอะค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ แก้มส้มไหลมาเป็นลูกอมละ
ไม่ ก็สวย ตอนนี้คือสวยอยู่นะคะ
เพื่อนเพื่อนหลายคนตลกตลกนะคะขำๆ
ค่ะเห็นบอกว่ามิสทิฟฟานี่ก็มากันหลายคนนะฮะ
เยอะมากนะคะ เดี๋ยวรอด้วยรอบสามสิบน้องๆก็ทยอยกันมาทำผมละ
นี่ลูกสาวแบบว่าไปประกวดเยอะมากเลยนะพี่แจ๊ค ลูกสาวพี่แจ๊คก็จะมีใครอะมีน้องแตนที่ได้ลอง
อ่าได้เยอะมาก
รองปีใบหม่อน
แล้วก็ตอนนั้นพี่แจ็คเป็นสปอนเซอร์ให้กับน้องตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กจะมาลงเหรอ
ไม่ตัวเล็กคือคือเขาได้ไปแล้วนี่ ตัวเล็กที่สุพรรณไง
อ๋อ อ่าฮะ
อันนั้นพี่เป็นคนส่งกันนะ
ที่ร้องเพลงเพราะๆปีโยชิโยชิร็อก
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
อืม
น้องร็อกน้องโยชิ น้องตัวเล็ก ตอนนั้นพี่แจ็คเป็นคนเป็นสปอนเซอร์ส่งน้องตัวเล็ก
แอบไปทำของให้น้องหรือเปล่า
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวสนับสนุนเงินให้น้องไปตัดชุดตัดอะไร
ค่ะ อืม แล้วปีนี้ลูกสาวก็ฟาดฟันกันมีมิวร็อก
เอาร็อกจะขึ้นอีกเหรอได้รองหนึ่งปีโยชิจะขึ้นอีกใช่ไหม
ปีโยชิ
ปีนี้ร็อกละมุนมากละมุนโตเป็นสาวนะคะ
โตเป็นสาวแล้ว
ตอนนั้นอาจจะดูแบบ
เด็ก
เด็กๆนะคะ ปีนี้เขาโดนพี่เลี้ยงเขาอะ
อืม
train หนักมาก ปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนดีกว่านะคะ แต่เราก็ติดตามเนาะเป็นรุ่นพี่แล้วเนาะ
ค่ะ ปีนี้มีใครมาขอพี่ให้พี่แจ็ค support อีกไหมฮะ
อ๋อปีนี้ยังไม่มีค่ะ แล้วก็ตอนนี้พี่ช่วยเรื่องของการทำผมได้เป็นสปอนเซอร์เรื่องของการทำผม
นี
แต่เรื่องเป็นตัว่เงินเนี่ยหยุดก่อนนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
แล้วพี่แจ็คมีความฝันอยากจะไปเวทีแบบ
อืม
Miss เอ ซี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่ไม่ไปใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าตอนนี้พี่เป็นแม่บ้านแล้วนะคะ จะเตรียมตัวแล้วนะคะ จะแต่งงานแล้ว เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเดือนหน้า เพราะฉะนั้นแล้วการประกวดอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ในสมองเลย
เพราะว่าประกวดไปทำไม
เอา
เพราะว่าเรารวยอยู่แล้ว
ประกวดไปทำไม <laughs> ประกวดทำไมผัวก็มีอะไรก็มีหมดแล้ว
พี่แจ็คก็คือน้องๆกับพี่แอน เจ เค เอ็น นะคะคุณผู้ชม เผลอๆจะรวยกว่าพี่แอนเจ
ไม่
เค เอ็น แล้วนะคะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนครับคนไหนที่อยากจะทำผมนะคะ อยากสวยน้องปอเปี๊ยะนะคะ ก็มาที่นี่ฟินิก
มาที่
ฟินิก
ฟินิกซ์เห็นบอกว่ามิสทิฟฟานี่ก็มากันหลายคนนะฮะ
เยอะมาก
ซอยแบบมี layer อะแค่เดินมันก็จะแบบว่าสปริงตัวเหมือนมีลมพกพัดลมส่วนตัวอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่งานแถลงข่าว Miss Tiffany Universe กันเลยนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่บนรถแล้ว วันนี้มาในชุดสีชมพูบานเย็นนะคะ ร้าน Elegant Bangkok นะคะ ถึงที่งานแล้วนะคะ
Tiffany สองพันยี่สิบ The Next Level ขอบคุณมากครับ
ถึงนะคะก็เจอแชมป์เก่าเลยนะคะ คุณผู้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใจหายไหมลูก
ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะทุกปีจะมีมิสทิฟฟานี่คนใหม่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายในวันนี้ด้วยนะคะ
อ่ะหนูแบบว่าเห็นเงาตัวเองในใครไหมคะในวันนี้
วันนี้เหรอ เอาจริงๆไหมทุกคนเก่งมากจนแบบไม่อยากเปรียบเทียบกับใครเลยตอนเนี้ย ทุกคนเก่งจริงๆค่ะพี่ปอเปีย
หรอ เออ เอออ๋อแต่เราไปใส่มงกุฎก่อนนะฮะ ใส่มงกุฎกันแล้วนะคะ
ไม่เบี้ยวเพราะไปเติมหน้าผากมา
นะฮะ
หน้าผากเบี้ยว
อ๋ออ่ะพี่ปอยทำไมทำไมพี่ปอยแบบว่า วางระเบิดให้น้องล่ะคะ
เดี๋ยวแวะไปกินยำ
อ๋อ จ้าจ้า
พี่ปอยรีวิวน้องเดียหน่อยทำงานเป็นไงบ้างหนึ่งปีที่ผ่านมา
เดียน่ารักน้องแบบก็ก็ดีใจที่ที่ได้ดูแลเขาปีกว่าเนาะก็ดู
ปีกว่า
อ่าดูแลดีบ้างเอ้ย
ค่ะ
ดูแลดีบ้างไม่ดีบ้าง
ถือว่าเป็นนางงามที่ครองมงกุฎได้นานที่สุดในประวัติศาสตร์ของมิสทิฟฟานี่
นาน ใช่ใช่เพราะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะจัดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเออเนาะเดียจะได้ไปจากเราสักทีก็จัดเถอะ
ว้ายว้ายนี่คือเหตุผลที่ต้องจัดใช่ไหมคะไม่อยากให้ไม่อยากไม่อยากทำงานกับเขาอีกปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ว้ายเดียยังไงลูกเอามงกุฎเบี้ยวอีกแล้วลูก
เออเบี้ยวอีกแล้ว นี่น้องบอกว่าน้องมาแนวรวบตึง
ค่ะ
โชว์หน้าผากนะคะคุณผู้ช่ม
ใช ตึงไปหมด
เอ้ย ถ้าเกิดว่าเรื่องศัลยกรรมอ่ะนี่อันนี้ถือว่าเปิดกว้างมะนางงามทำศัลยกรรมได้ไหม
ได้จริงเพราะว่าจริงๆผู้หญิงเราอยากสวยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแท้ผู้หญิงเทียมถูกไหมยังไงมันก็ต้องมีความสวยในตัวเอง
อ่า ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสวยที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่าครองมงกุฎแล้วทำศัลยกรรมเพิ่มได้อีกไหม
อันเนี้ยอย่าไปพูดเสียงดังนู้นมันโป๊ะ
โป๊ะเหรอเอ๊ะกระทบคนข้างๆหรือเปล่าวะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีพิรุธค่ะ
น้องเดียมงกุฎนี่ก็คือเขาให้ไปเลยหรือเปล่าลูก
ให้ไปเลยค่ะเพราะว่าก็คือเหมือนของรางวัลนะคะเขาก็ให้ได้เลย
อ่าตอนคืนแรกที่ได้ใส่มงกุฎอันเนี้ยเอาน้องเขาแบบว่ามานอนกอดข้างๆไหมฮะ
มีค่ะมีมีเอามานอนกอดเอามานอนชมมานอนดูอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือความภาคภูมิใจของเราอ่ะก็เลยแบบ
นี่
ขอนิดนึง
ที่ที่ดิฉันจะจำหน้าเขาไม่ได้แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเฟิร์สค่ะพัชราศรีพัฒนาคุณค่ะ
ยังไง ถ้าไม่บอกชื่อก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นเฟิร์สหนูหยุดทำศัลยกรรมได้แล้วลูก
หน้าเดิมพี่เปีย
พี่จะสวยตามไม่ทันหนูแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยแค่ว่าแบบกินน้ำเยอะๆ
กล้าสาบานต่อหน้าอ่า
ไม่เอาดีกว่าค่ะเดี๋ยวคน
หน้าจอแอล อี ดี พี ยี่สิบไหม
เดี๋ยวน้ำท่วมกรุงเทพอีกรอบนึง
<laughs> ไม่ต้องหลังไมค์ได้ไหมว่าหนูทำอะไรยังไงที่ไหน
ได้ค่ะก็หลังจากได้ตำแหน่งมาก็มีแค่แก้จมูกค่ะแล้วก็มีแบบปรับรูปหน้านิดๆหน่อย
อ่ายังไงวันนี้เห็นเงาตัวเองในตัวน้องๆคนไหนบ้างไหม
มามาลูกสาว
ๆก็หลายคนค่ะที่มีความรู้สึกว่าเคยโดนมาเหมือนกัน
เคยโดนอะไรลูก
บูลลี่เรื่องที่ว่าแบบเออไม่สวยนะอะไรอย่างเงี้ยเรามาประกวดจะสู้คนอื่นได้หรอเนี่ย
โดนบูลลี่แรงสุดคืออะไรคะลูก
บูลลี่แรงสุดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับความแบบกระตกกระตากความแบบเราไม่โดดเด่น
เนมไปไหนอะคะลูกวันนี้ไม่เห็นมาเลย
ค่ะก็น้องเนมติดภารกิจอยู่ค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเอ่ยเสื้อขาวๆใช่
คนที่อยู่ใกล้ๆน้องเดียจะเหรอ
ใช่ใช่
ว้ายทำไมแบบว่ามีพันผงพันแผลอะไรเยอะแยะมากมาย
น้องไม่สบาย
ไปดูนางกัน คน นี่คือใครคนนี้คือใคร คนนี้คือใครคะ
แกง
เป็นปริศนา
เป็นปริศนา
มิสปริศนาได้แก่รองอันดับหนึ่งนะคะยังไงคะลูกหนูไปทำอะไรมา
โดนยายเดียซ้อมมาค่ะ
โดนยายเดียซ้อมเหรอสงครามนางงามมีอยู่จริงใช่ไหม
เห็นชีตัวเล็กๆแบบนี้ชีแรงเยอะมาก
ใช่ไหมโดนกระทืบมานะคะคุณผู้ชม
ช่วงล่างมาเก่งอีกแล้ว
ภาพระหว่างเพื่อนนะคะเขาก็จะจับสายสะพายจับมงกุฎให้กันนะคะไม่มีการห้ำหั่นกันเกิดขึ้นนะคะ
พร้อมกระชากค่ะพร้อมกระชากค่ะ
เบื้องหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
พร้อม
เบื้องหลังเป็นไง
เบื้องหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่ตอน <laughs> ตอนที่เก็บตัวก็คือไม่ได้รักกันขนาดนี้ใช่ไหม
สวยมาก เก็บตัวคือไม่รู้จักค่ะ
รัก
ใช่ไม่รู้จักกันเลย
รักกันจนหน้าช้ำไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็คือไม่ได้ทำศัลยกรรมใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูแอนตี้มาก
รัก ด้วยความรักกันก็เลยกอดกันแรงไปหน่อย
อันนี้ลดลง
ตอนเก็บตัวคิดไหมว่าเดียจะได้
ไม่คิดค่ะเพราะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอตอนเก็บตัวคือหายไปเลยเหรอ
หนูเห็นอยู่วันเดียวค่ะ
จริงไม่เห็น
หนูเห็นอยู่วันเดียวคือวันที่เขาซ้อม blocking แล้วเขาให้ใส่ชุดวอร์มยายเดียใส่เดรสมาซ้อม
เดียรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าเดียเดียมีผู้จัดการที่ทำงานอยู่ข้างในกองหรือเปล่าลูก
ไม่ค่ะไม่มีแน่นอน
โอ้ยเราจะไม่พูดถึงเวทีอื่น
แล้วทำไมวันนั้นหนูใส่เดรสอะคะลูก
ตอนนั้นเหรอคะวินาทีนั้นก็คือแบบคือเราต้องเต้นบนกระโปรงอะค่ะแล้วก็มีส้นสูงอะไรเงี้ยคือเราอยากให้แบบ เออมันมันสมจริงอ่ะเราไม่อยากแบบว่าใส่กางเกงวอร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งคนอื่นตัด
คนอื่นยังไง
สามสิบเอ็ดคนที่เหลือ คือใส่เป็นชุดวอร์มหมดเลย
แล้วรองเท้ารอง
รองเท้าผ้าใบเยเดียใส่ชุดเดรสแล้วก็จิกส้นอยู่คนเดียวบนเวที
แล้วยังไงอะลูก
แล้วคือน้องน้องมีความที่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องอะมีความเตรียมพร้อมว่าอยากให้เหมือนจริง อยากให้แบบ
อ่า
อยากแบบเหมือนประมาณว่าซ้อม
ทุกวันคือ prelim
ใช่ทุกวันคือวันจริง ทุกวันคือรันเวย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยแบบจะจิกส้นสูงทุกวันใส่เดรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางมีดราม่าใดๆในกองไหมตอนซ้อมประกาศผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นตอนซ้อมประกาศผลก็คือ ซ้อมใหญ่รอบครั้งสุดท้ายซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายก็คือได้มง แล้วพอวันจริงมาน้องก็ได้มง
อ้าวซ้อมรับมงก็คือนางก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะมีซ้อมกันประมาณสามสาม
แล้วเราทุกคนก็บอกว่า เอ๊ะ มีพี่เลี้ยงในกองหรือเปล่ามี
ว้า พี่พี่ก็พยายามจะถามออกมาจากนอกเรื่องจากเวทีนั้น หนูก็พยายามจะดึงเข้าไปอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ว่าการลืม
ว้าย
สลวน
ไปมงเดียวแล้ว
อ้าวแล้วหนูหนูกลัวอาถรรพ์ไหมอ่ะพอเราซ้อมรับมงแล้วเราก็ใส่มงแล้ววันจริงจะได้มงอีกไหม
ตอนแรกอะหนูกลัวมากหนูนอยไปประมาณอ่าใครเล่าก่อน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดชีสามารถลองตรงนั้นได้ชีก็ลองแล้วค่ะ
เออ
เพราะตอนซ้อมปุ๊บชีได้รับมงชีก็ไปสติอะไรชีไปหมด
นอยมากแบบไปกินข้าวกับเพื่อนไม่คุยกับใครเลย
กลัวอาถรรพ์ใช่ไหมว่าแบบได้ใส่มงกุฎแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
ก็จำได้ว่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่าพอรอบซ้อมมาเข้าสามคนปุ๊บน้องมาเล่าให้ฟังว่า ขออยากอยากให้ตัวเองเป็นคนที่ได้ใส่มงกุฎน้องบอกว่าไม่เอาขออย่าใส่รอบซ้อมเพราะน้องกลัวรอบจริงจะไม่ได้ใส่
แล้วหนูดีใจไหมลูกว่าว่าตัวเต็งหลุดไปละหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกตอนแรกเห็นใส่เห็นเห็นน้องใส่มงว่าแบบใส่มงมันซ้อมแล้วก็ว่าอ่ะนี่หลุด
ทีแล้ว
หลุดแล้วโอเค
ไปแล้วหนึ่ง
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 อ่ะอันนี้พี่ถามก่อน อันนี้เป็นช่วงแบบว่า ถามจริงตอบจริงนะฮะหนึ่งในนี้มีคนแบบว่า มีรักกับหัวโปกจริงหรือเปล่าว้ายใครอ่ะ คนนี้เหรอว้ายทำไมคะคะ
เราจะไม่พูดดีกว่าค่ะแต่ว่าให้ภาพมันฟ้อง
ความรักคือสิ่งที่สวยงามนะคะน้องเนมเออ
ถ้าจะถ้าสังเกตดีๆวันนี้น้องไม่ได้ใส่ลูกตามาน้องน้องใช้ตาเทียม เพราะว่าตาน้องโดนจกไปแล้ว
นะคะขอบคุณนะคะอ่ะตายละคุณแม่ของพวกหนูกำลังเดินตามมาอยู่ข้างหลังนะเขาโบกมือทักทายพี่อยู่แม่ปอยแม่ปอยค่ะสวัสดีค่ะพี่ปอยสามข้อที่จะทำให้น้องเป็นมิสทิฟฟานี่ได้ต้องมีสามข้อนี้คืออะไรบ้างคะ
ข้อแรกก็คือจะต้องมีความมั่นใจ ข้อที่สองก็จะต้องมีความจริงใจ ข้อที่สามก็จะต้องมีอุดมการณ์ในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
นี่แล้วคิดยังไงกับการที่หลาย ๆ คนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บอกว่าแม่ปอยเป็นไอดอลอยากสวยเหมือนพี่ปอยอยากดังเหมือนพี่ปอยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องรู้สึกภูมิใจอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าการที่จะแบบเป็นพี่บอยมันก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบเป็นได้อย่างง่ายๆ น้องคือสามารถที่มันไม่มันไม่ใช่สามารถที่จะเป็นอย่างพี่บอยแล้วจะดีสำหรับทุกคนเสมอไปคืออย่างพี่ปอยอาจจะสามารถเอาบางมุมของพี่ปอยเท่านั้นไปปรับใช้ใน การเอ่อใช้ชีวิตของตัวเองหรือว่าปรับใช้เป็นเป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าเอาไปทั้งหมดอะได้อะแปลว่ามันก็คงทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกคนเหมือนกันแต่ปอยว่าทุกๆคนน่ะก็ต่างมีต้นทุนในชีวิตที่แตกต่างกันบางอย่าง
ค่ะ
สิ่งที่น้องทำก็อาจจะต้องเก่งกว่าพี่อยู่แล้ว น้องก็ทำได้อยู่แล้วก็แค่ปรับใช้ได้เอาไปทั้งหมดคงไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่สิ่งที่ปอเปี๊ยะอยากจะเป็นเหมือนพี่ปอยมากที่สุดก็คือ
นะคะ
เรื่องการไม่หยุดเรียนเลยนะคะ ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังคงเรียนอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ
มาว่างไงคะก็ช่วงโควิดไงคะเราก็ต้องเรียน
ค่ะ จะมีวันที่เราได้เห็นพี่ปอยเป็นด็อกเตอร์หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะ
อาจจะเป็นไปได้
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
นะคะ ขอบคุณพี่ปอยมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณน้องปอเปียะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยังไงยังอยากรู้อยู่เลยอ่ะทำไมแฟนหนูคือคนไหนคะลูก
เยอะค่ะพี่บอกเพียอย่าให้พูด
เป็นหัวเป็นหัวโปกหมดเลยเหรอ
อย่าเอาความจริงของตัวเองมาพูด
ยอมความจริงของตัวเองมาพูด
เลิกลักอันนี้อันนี้
นี่คือน้องเนมไม่ใช่น้องเดียที่หลายคนไม่ใช่
เฮ้ยเออเออใครใครแบบว่าสับรางเก่งกว่ากัน
เราไม่ได้เลิกรักนะคะ เราไม่ได้เลิกรักค่ะ
เดียทำไมหนูเป็นคนสวยขนาดนี้อะลูก
ไม่มีค่ะไม่มีพิรุธไม่มีอะไร
ด้วยความที่
โอ้ย
เลย
เขามีมง
เนี่ยมงเลิก
เ
ค่ะ
ลักแล้วเนี่ยมงมงแกว่งแล้วเนี่ย
ออ คนไหนแบบว่า ยืนถ่ายรูปหน้าทิฟฟานี่แล้วแบบว่าแขกมาขอเบอร์ขอไลน์เยอะที่สุดคะ
อืม
อย่า กี่คนนะคะลูก
มงแล้วมงอีกมงในมง
อุ้ยไม่มีแม่
ถามว่าของยายเดียกี่คน
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ยืมให้ยืม
อ่ะด้วยอ่ะ
ยืมไหม
ล้อเล่น
เยอะค่ะอ่ะล้อเล่น น้องเป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่
เออ
น้องไม่มีแฟนค่ะ
ะ
น้องโสด
เออ แล้วอำลาตำแหน่งจะยังคงทำงานที่ทิฟฟานี่อยู่ไหมฮะ
ก็ยังต้องทำอยู่ค่ะก็รอแบบว่าให้สถานการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นก่อนก็กลับไปทำแน่นอนค่ะ
อ่ะแล้วคนนี้นะคะ
เหมือนกันค่ะก็รอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะที่ทิฟฟานี่โชว์ค่ะ
ตอนนั้นคนนี้ก็คือโบกมือลาลาแล้วนะคะ
เจอค่ะ ยังไงก็เจอค่ะยังไงก็เจอค่ะ
เจอค่ะ
เราไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะคะ
ตอนนี้คือลาไปทำเสียกรรมลาไปอัพสวยค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะแพ้หน้าเดียแพ้หน้าเดียไม่ได้
แค่นี้ก็ไม่แพ้ละ
มาจบกันที่ร้านยำนะคะ คนนี้เคยเป็นน้องเนมมาก่อนนะคะ <laughs> ดูจากบัตรประชาชนมาก น้องเฟิร์สนะคะ แล้วก็คุณแมนสวงนะคะ โอ้โหหล่อเลยขนาดเนี้ย สาบานว่าเป็นช่างแต่งหน้านะคะคุณผู้ชม หน้าปอเปี๊ยะแต่งยากไหมถามก่อน
ไม่ยากฮะ
ไม่ยากเหมือน
ง่ายมาก สวยอยู่แล้ว พี่ปอเปี๊ยะสวยอยู่แล้ว
เหมือนแต่งเอฟเฟกต์ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เบาๆงาน natural look
เอ อ
next level
เบาๆก็แค่แบบว่ามีรองพื้นสามขวดเนี่ยนะ <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เราต้องสัมภาษณ์น้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ ขอเลือกมาคนเดียว คนเดียวเท่านั้นที่จะสัม คนนี้คือเป็นนางแบบที่ผ่านงานโฆษณามาเยอะแยะมากมาย